ก่อนที่เราจะไปรับชมรีวิวรถของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษดีๆ Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบสาม ลดจัดหนักส่งท้ายปี ครั้งเดียวในรอบปีนะครับ ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อย พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ สนใจเข้าไปชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เอ็นเค ดอท คอม ของเรานะครับ เรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับ เลขไมล์ เก้าพันยี่สิบหก กิโลนะครับ กับ Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic นะครับ คันนี้ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ช่วง Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบสาม รถจัดหนักส่งท้ายปี เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ที่สำคัญนะครับ ยังมีwarranty ถึงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ขับสบายๆ ชิลๆได้เลย และคันนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะครับ เบนซิน หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์แบบ Double Clutch เซเว่น G Tronic หรือว่า เจ็ด Speed นั่นเองนะครับ เน้นความประหยัดน้ำมันนะครับผม การดีไซน์ของเขานะครับ ต้องบอกเลยว่า เหมือน ซี แอล เอส ย่อขนาดให้เล็กลงนั่นเองนะครับ ดีไซน์ไฟหน้าแบบโฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็เป็นแบบ แอล อี ดี High Performance นะครับ มี Daytime Running Light เนี่ย ถ้าดูผิวเผินนี่คือไฟหน้าของ ซี แอล เอส มาเลยนะครับผม ตัวกันชนตัวนี้ก็เป็นแบบ AMG ด้วยนะครับ ในบ้านเราจำหน่ายอยู่ สอง รุ่น รุ่น Progressive นะครับ ตัวเริ่มต้น แล้วก็ตัว Top Option ตัว AMG กันชนด้านหน้าแบบสปอร์ตนั่นเองนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Radial Grille นะครับ แล้วก็คันนี้ตกแต่งพิเศษแบบสี High Gloss Black ด้วยนะครับ ล้อแม็กก็เป็น Double Spoke นะครับ เป็นขนาด สิบแปด นิ้วด้วยกันนะครับ ตัวนี้ตัวยางค่อนข้างหนาครับ ก็ข้อดีของเขาก็คือเพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถนั่นเองทำให้ตัวรถคันเล็กเนี่ยไม่กระด้างนั่นเองนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็กันชนด้านหลังเป็นแบบ AMG นะครับ เพิ่มความสปอร์ตด้วยปลายท่อคู่ และที่เพิ่มความดุดันอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือ diffuser ด้านท้ายนะครับ เป็นเหมือนรถสปอร์ตเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ชอบในรถรุ่นนี้นะครับ ถึงว่าจะเป็นรถไซส์เล็กนะครับผม แต่นี่เราดูห้องความจุสัมภาระด้านหลังนะครับ ต้องบอกเลยว่า กว้างมาก ๆ เลยนะครับ แถมยังสามารถพับเบาะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นนะครับ สามารถเข้าเยี่ยมชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เอ็นเค ดอท คอม ของเรานะครับ เรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าง่ายๆนะครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในรถคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยถ้าเทียบรถ segment เดียวยี่ห้ออื่นเนี่ยผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ อย่างแรกคือตัวเบาะนะครับเป็นหนัง Black Artico นะครับผสม Dinamica Microfiber นะครับเดินด้ายแดงทั้งคันด้วยสำหรับรุ่นตัว AMG นะครับรวมถึงตรงที่พักแขนเนี่ยเขาก็จะเดินด้ายสีแดงด้วยนะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบสปอร์ตนะครับท้ายตัดด้วยแล้วก็เดินด้ายแดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับใช้ระบบ Touch Control มาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับรุ่นใหม่นะครับผมและหน้าจอนะครับตรงนี้ก็กินขาดยี่ห้ออื่นแน่นอนครับเป็นจอ แอล ซี ดี ยาวเลยนะครับผม ฟังก์ชันต่างๆ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างสวยงามนะครับ และที่สำคัญนะครับ ระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เขาก็ให้มาเรียบร้อยนะครับ ระบบ Entertainment สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับ โชว์ตัวกล้องถอยหลังนะครับผม ตัวปรับ Control Air เนี่ยดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับอ่าดีไซน์สวยงามสปอร์ตมาก และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ช่องแอร์ต่างๆ ก็เป็นแบบ turbine แถมยังมี Ambient Light ที่เราสามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ สี แล้วก็ Ambient Light เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาทั้งคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวช่องแอร์ใช่ไหมครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ คอนโซลกลาง แล้วก็แผงประตู แผงประตูด้านหลังก็เป็นไฟ Ambient Light ด้วย ถือว่าออปชันเนี่ยให้มาอย่างครบครันเลยนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นลาย black piano ดูหรูหรานะครับ เปิดมาเนี่ยเป็นช่องวางแก้วแล้วก็ที่เก็บของขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปุ่มปรับ control ต่างๆนะครับเขาใช้ระบบ Touch Control มาเรียบร้อยนะครับ ปรับตัวรถต่างๆนะครับ Dynamic Select ก็ปรับได้นะครับ ตัวนี้ก็มี สี่ โหมดให้เลือกกันนะครับผม ตรงกลางเป็นช่องเก็บของนะครับ ก็ยังสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี-C ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้อ่าจะต่างจาก ซี แอล เอ คือเราไม่ต้องก้มศีรษะเยอะนั่นเองนะครับสำหรับตัว A สองร้อย คันนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าการดีไซน์ของเขานะครับ ตัวเบาะต่ำลงนะครับทำให้ Headroom เนี่ยเหลือๆเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ Legroom ก็เหลือนะครับ ตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่ากว้างกว่า ซี แอล เอ แน่นอน แล้วก็ตัวเบาะค่อนข้างเอนกว่านิดนึงนะครับ นั่งสบายนะครับ วัสดุเบาะเนี่ยก็จะเหมือนเบาะคู่หน้าเรียบร้อยเลยนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ แต่ผมถือว่าห้องโดยสารมันไม่ใหญ่มากก็เพียงพอแล้วนะครับ ตรงกลางก็สามารถดึงมาเป็นที่พักแขนได้นะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับวางแก้วเรียบร้อยนะครับ Mercedes-Benz A สองร้อย AMG Dynamic นะครับ เลขไมล์น้อยเพียงแค่ เก้าพันยี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ช่วง Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบสาม ลดจัดหนักส่งท้ายปีนะครับ ลดราคาไปเลยครับ สองแสน บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท แถมยังมีwarranty ถึงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ แนะนำคันนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มาที่ Benz NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ